ฮ้ย ด้วยความที่มันเป็นรถไฮบริดอะ plug-in อะต้องเสียบชาร์จที่บ้านอะเฮ้ยมันจะมีปัญหาเยอะไหม ค่าซ่อมบำรุงจะแพงกว่ารถเบนซินปกติไหม ปัญหาในการใช้งานเปลืองน้ำมันไหมอะไร โอ้โห ต่างๆ นานาเยอะมากนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ กันจาก 85garage นะครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผลตอบรับค่อนข้างดี คนดูเยอะนะครับ แล้วก็หลายๆ คนบอกว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ เพราะฉะนั้นผมกลับมาทำให้อีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์แบบนี้ วันนี้ก็ได้หยิบรถคันหนึ่งมานะครับเอ่อเป็นรถของที่บ้านนะครับ เป็นรถคุณพ่อก็เป็น Mercedes-Benz นะครับ เอ เอ็ม จี ตัว e สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับ รถคันนี้เนี่ยได้มาตอนสิ้นปี สองพันสิบแปด นะครับ ประมาณเดือนธันวาคม ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว รถประมาณ สาม ปีนะครับ ใช้มา เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง กิโล จริงๆ ใช้รถเยอะมาก วันนี้ผมจะมาบอกว่ารถคันนี้มันน่ากลัวแบบที่ทุกคนกลัวไหม เพราะว่าจริงๆ หลายๆ ครั้งและหลายๆ คนมองหา Mercedes-Benz มือสองอยู่ แต่ว่าจะเห็นตัวเนี้ยอยู่ในตลาดค่อนข้างจะเยอะ และทุกคนก็กลัวว่าเฮ้ย ด้วยความที่มันเป็นรถไฮบริดอะหรือว่ามันเป็นความที่เป็นรถที่แบบ plug-in อะต้องเสียบชาร์จที่บ้านอะเฮ้ยมันจะมีปัญหาเยอะไหม ค่าซ่อมบำรุงจะแพงกว่ารถเบนซินปกติไหม ปัญหาในการใช้งานเปลืองน้ำมันไหมอะไร โอ้โห ต่างๆ นานาเยอะมากนะครับ วันนี้จะมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะฮะ ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้มันมีความน่าใช้ในตัวนะครับ และมันก็มีความน่ากลัวอยู่ในตัวเช่นกัน แต่ลองฟังไปแล้วกันครับ แล้วก็คุณจะได้ตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้น่าใช้ไหม รถคันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz eclass นะครับ สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ก็คือเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ รถคันนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะฮะ แรงม้ามาจากไหนเยอะแยะ หลายคนถาม อ้าว ก็มันมีทั้งมอเตอร์ มันมีทั้งเครื่องยนต์นะครับ แค่เครื่องยนต์ตัวเดียวเนี่ย ก็ให้แรงม้าอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ พอผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกประมาณ แปดสิบแปด แรงม้านะครับ สเปค โอ้ เยอะแยะไปหาอ่านนะฮะ มาพูดถึงการใช้งานจริงดีกว่านะครับ เรื่องแรกเลยนะฮะ เรื่องเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ทำงานดีมาก เครื่องยนต์ทำงานแบบก็คือทันใจ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันผมว่าหลายคนชอบกับการที่เป็นอัตราเร่งแบบนี้นะครับ แล้วก็รถมีเทอร์โบอยู่ในตัวผมว่าแม่ง perfect perfect อีกคำถามหนึ่งนะครับ หลายคนชอบถาม แล้วแบตเตอรี่อ่ะใช้งานเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามี plug-in hybrid เนาะปาล์ม ปาล์มคิดว่าเสียบแบตเตอรี่ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยไฟบ้านนะ แปด ชั่วโมงนะกว่าจะเต็มปาล์มคิดว่าวิ่งได้กี่โล เออ
แปดชั่วโมงอะนะ
เอางี้ผมบอกเพื่อนๆละกัน ตามสเปคนะ เขาบอกว่าถ้าชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร
อ่ะ
ใช้งานจริงนะ
อืม
บอกให้เลย อันนี้ตรงๆนะครับ Mercedes-Benz อย่าโกรธกันนะ ไม่ถึง ยี่สิบ โล คุณชาร์จ แปด ชั่วโมงอ่ะ คุณใช้ไม่ถึง ยี่สิบ โลนะครับ แต่ถ้าให้ผมพูดถึงข้อดีของรถคันนี้ก่อนนะ จะพูดว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอ่ะ ดีกว่า Mercedes-Benz ปกติ เยอะนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า โลลิตรในเมือง ถือว่าประหยัดมากนะครับ เพราะว่ามันมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยเรานะ ข้อดีข้อที่สองของ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ทน ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ต่อให้ผนวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ข้อดีข้อที่สาม คันนี้ก็คือมันใหญ่ดีอ่ะ มันใช้งานสบายในชีวิตประจำวันนะครับ คันนี้มันนั่งสบายนะฮะ โอเค ผมพูดถึงเครื่องยนต์ ผมพูดถึงแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงนะฮะ พูดถึงช่วงล่างรถคันนี้มั่งดีกว่า ช่วงล่างรถคันนี้เป็นโช้คถุงลมนะครับ สี่ต้นเลยนะฮะ หลายคนก็กลัวอีก <laughs> หลายคนน่ะกลัวช่วงล่างถุงลม กลัวๆขับไปนั้น เฮ้ย ป๊อก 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 นี่คือรถคุณนี่เตี้ยติดพื้นเลยนะครับ ไปไหนไม่ได้นะ ต้องเรียกยานแม่ขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ ถามว่าคันนี้มีปัญหาไหมกับโช้ค มีครั้งเดียวนะ ก็คือ service ปกตินั่นแหละครับ ก็ประมาณสักตอน หกหมื่น โลนะครับ หกหมื่น โล แต่ว่าก็ยังอยู่ใน warranty เบนซ์นั่นแหละ เขาก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเราเสียตังค์เองผมคิดว่าน่าจะประมาณสักแสน up ถึงแสนห้า
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยหาดูรถมือสองรุ่นนี้อยู่
อืม
ดูประวัติการซ่อมก่อน
อืม
ว่าในรถ สาม ปี สี่ ปีเนี่ยเขาเปลี่ยนโช้คมาหรือยัง
อืม
ถ้ายังเก็บตังค์ไว้เลยครับแสนห้า สองแสนอะค่าโช้คนะ อีกข้อหนึ่งที่คันนี้ตอนที่ใช้มาแล้วมีปัญหา ตอนนั้นไฟเครื่องโชว์ขับขับอยู่ไฟเครื่องโชว์นะครับ เข้าศูนย์เบนซ์แล้วนะครับ สิ่งที่เจอคือคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์จะมีปัญหาในรุ่นนี้นะครับ ตอนนั้นก็อยู่ใน warranty เบนซ์เหมือนกัน เขาก็เปลี่ยนให้ แต่เขาก็บอกราคามานะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์เบนซ์ตอนนั้นก็อยู่ประมาณสัก สี่หมื่นถึงห้าหมื่น เนาะ คราวนี้พอพูดถึงสเปค พูดถึงช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว ผมขอพูดถึงเรื่อง maintenance รถคันนี้ดีกว่า เพราะผมคิดว่าเพื่อนๆที่ติดตามชมเนี่ยอยากจะรู้ว่า maintenance รถคันนี้แพงไหมนะครับ การ maintenance รถคันนี้นะครับ ผมจะบอกว่ายังอยู่ใน warranty ของ Benz นะครับ แต่ Mercedes-Benz เนี่ยจะจะไม่มี บี เอส ไอ เหมือนที่ เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู มี หมายความว่าของเหลวหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันเสื่อมตามการใช้งานเนี่ย Mercedes-Benz เขาจะไม่ได้รับประกันตรงส่วนนั้นนะครับ เขาจะรับประกันในส่วนเฉพาะชิ้นใหญ่ๆ เช่น โช้คถุงลม เครื่องยนต์ เกียร์ แหลกพวงมาลัย อะไรพวกนี้ อะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเหลวอ่ะ การเปลี่ยนถ่ายของเหลวคันนี้ใช้ปีปีหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่งรถคันนี้วิ่งประมาณ สามหมื่น โลนะครับ ผมถือว่าเยอะมาก ใช้เยอะมาก การเข้าซ่อมบำรุงที่ศูนย์เบนซ์หนึ่งครั้งเนี่ย ถ่ายน้ำมันเครื่องของเบนซ์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศของเบนซ์เปลี่ยนกรองแอร์ภายในห้องโดยสารของเบนซ์นะครับ แล้วก็พวกซีลยางอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆ ครั้งที่เปลี่ยนเนี่ย คันนี้เข้าศูนย์ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับ หมายความว่าปีหนึ่งเตรียม maintenance รถเลยหก หกหมื่น บาท
อือฮึ
ถามว่าแพงไหม ผมคิดว่าถ้าเกิดใครใช้รถญี่ปุ่นอยู่ หรือว่าคนใช้รถปกติอยู่เนี่ย ถือว่าแพงนะ
ใช่
เพราะอย่าง บี เอ็ม ผมครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกครั้งหนึ่งผม maintenance อยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเอง แต่คันนี้ด้วยความมันเป็น Mercedes-Benz นั่นแหละนะครับ แล้วและด้วยความที่รถเนี่ยมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง เตรียมค่า maintenance ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เจ็บตัวภายหลัง รถคันนี้เป็นล้อแม็กสิบเก้านะ ผมจำสเปคไม่ได้ว่าข้างหน้ากว้างเท่าไหร่ ข้างหลังกว้างเท่าไหร่ แต่เท่าที่รู้คือยางหน้ากับยางหลังใช้คนละไซส์นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยางเนี่ยไม่สามารถสลับได้เลยนะครับ หน้าหลังจะสลับได้แค่ซ้ายขวาเท่านั้น ยางแพงไหมแอบบอกนะฮะ แพงนะครับ เพราะรถคันนี้ตอนที่ยางติดมากับศูนย์เนี่ยจะเป็นยาง run flat นะครับ เป็น Michelin Primacy โฟร์นะครับ ไอตัว Michelin Primacy โฟร์เนี่ยสิ่งที่ดีของเขาก็คือเขาเก็บเสียงห้องโดยสารดีนะครับ
อืม
ต่อให้เป็นยาง run flat ผมก็คิดว่ายังเก็บเสียงดีนะ เสียงยังโอเคมาก แต่ข้อเสียเลยนะ ของยาง run flat รถแข็งอะถ้าคันนี้ไม่ได้ช่วงล่างถุงลมนะ ผมบอกเลยว่ารถนี่กระโดกกระเดกนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยทำไมพ่อเลือกใช้ยาง run flat เพราะว่ามันไม่มีปัญหาตอนยางแตก ตอนรั่วอะไรก็ตาม อยู่วิ่งไปเลย หกสิบ กิโล ร้อย กิโลนะครับ วิ่งหาศูนย์ปะยางนะที่ปะยาง สบายใช้ไปเลยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยราคานะ
อืม
ยาง run flat คันนี้เส้นหนึ่งประมาณ หมื่นห้าพัน
สี่เส้น
สี่เส้นก็ประมาณ หกหมื่น
อืม
นะครับ แต่ยางมันสำคัญ มันคือจุดเดียวที่ยึดเรากับรถ เอ้ย ยึดรถเรากับถนนไว้
ใช่
แค่ยางเส้นเดียว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าลงทุนไว้ไม่เสียหาย อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนว่าจะเลือกใช้ยางอะไร คุณจะเลือกใช้ยางธรรมดาก็ได้ ไม่เป็น run flat ก็ได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค คันนี้หมดประกันเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
นะครับ เพราะว่ามัน สาม ปีแล้ว
เวลาพอ
นะครับตอนที่รถมันจะหมดประกันน่ะ เราก็มีการคุยกันที่บ้านว่าเราจะทำยังไง
อืม
เพราะคันนี้ก็วิ่งจะแสนแล้ว เราจะขายไหม
ใช่ อืม
หรือว่าเราจะซื้อ warranty ต่อนะครับ
ใช่
บทสรุปของที่สุดของรถคันนี้ เราตัดสินใจใช้ต่ออีก สาม ปี
อืม
นะครับ โดยการที่เราซื้อ warranty ของ Mercedes-Benz Warranty ของ Mercedes-Benz เนี่ยซื้อได้นะ แต่ว่าคุณต้องซื้อกับศูนย์ก็คือให้เขาเช็คสภาพอะไรอย่างเงี้ย เงื่อนไขก็คือคุณจะต้องเข้า service ที่เขาทุกๆหมื่นโลเพราะรถคันนี้มัน
อืม
service ครบอยู่แล้วอะ warranty ที่เราซื้อเพิ่มเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่ามีของเหลวทุกจุด
อือฮึ
นะ ต่อไปนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรก็ตามนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆ เช่น เกียร์
อืม
เครื่องยนต์ แบตเตอรี่ไฮบริด หรือว่าจะเป็นพวก rack พวงมาลัยต่างๆทั้งหมด รับประกันหมด ไม่ว่าจะพังอะไรก็ตามคือเปลี่ยนฟรีนะฮะ ภายใน สาม ปีนี้ ทุกคนอยากรู้ค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ว่าราคาเท่าไหร่
ว่าราคาเท่าไหร่ที่ซื้อ warranty เพิ่ม
ใช่
นะครับ ผมบอกว่า สามแสน บาท
อืม
ก็คือตีไปเลยปีละแสนนะ นะครับ
สามปีใช่
สาม ปี ปีละแสนก็ซื้อความสบายใจนะครับ เพราะคันนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ซื้ออย่างที่ผมบอกไปอุปกรณ์แต่ละชิ้นมันมีราคาสูงมาก
อืม
เราโดนแบตเตอรี่ไฮบริดลูกเดียวก็แสนแล้ว
ก็คุ้มกว่า
ถูกปะ
ซื้อก็คุ้มกว่า
นี่แค่แบตเตอรี่นะ ยังไม่รวมชุดชาร์จของเขานะ ถ้าชุดชาร์จก็อีกแสนหนึ่งนะครับ ก็สองแสนแล้ว แทนที่เราจะไปเปลี่ยนแค่สองตัวนั้นสองแสนเราซื้อ warranty ไปเลยครับสามแสนหมด หมดห่วง ใช้รถไปอีกยาวๆ เราขายต่อ สมมุติเราขายต่อในปีที่ห้า คนที่มาซื้อเราต่อ คุณก็ยังมี warranty อีกปีนึง
อืม
ก็ยังเคลมได้อะไรได้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบรถที่มี warranty อยู่แล้วนะ ราคามือหนึ่งคันนี้ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ชัวร์ไว้ให้ว่าตอนนั้นที่ซื้อเนี่ยประมาณนี้นะครับ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ก็เพราะว่ามันเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ด้วยอ่ะ มันเป็นตัวท็อป ก็
อืม
คือชุดแต่งอะไรเบรกทุกอย่างเนี่ยมันได้ เอ เอ็ม จี มาหมดเลย หลังคา glass roof อะไรทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยมันได้มาครบแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ราคามือสอง ถ้าเพื่อนๆ search ในท้องตลาดนะ ในเว็บ จะอยู่สัก สองล้านสามอ่ะ
อืม
ผมตีไปแล้วว่าราคาตกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน เพราะว่าด้วยความมันเป็น plug-in hybrid อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าราคามันตกหนักอ่ะ หาซื้ออ่ะ หาซื้อได้นะครับ ราคา สองล้านสาม สองล้านสี่ ผมเห็นมีบางคันเนี่ยโผล่มา สองล้านหนึ่ง
อืม
แต่ตัวนั้นผมเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่ตัว เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ก็ราคาอาจจะถูกหน่อย ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกใช้อันไหนนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดหาซื้อรถมือสองเนี่ย ราคาคือปัจจัยหนึ่ง แต่อีกปัจจัยหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องรู้ และควรจะต้องถามเจ้าของให้ได้ว่าการ maintenance เขาเนี่ยนะ
อืม
maintenance ครบไหม เข้าศูนย์ไหมนะครับ หรือว่า Maintenance ตามรอบไหมหมื่นโลทุกครั้งเนี่ยเข้าศูนย์ไหม รถมีปัญหาอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรไปบ้าง เช็คประวัติได้ไหม อันนี้สำคัญกว่า เพราะต่อให้เพื่อนๆไปได้รถราคาถูกนะ แต่ลูกแต่เพื่อนๆไม่ได้รถที่ maintenance มาแบบตามระยะเป๊ะๆนะ อันนั้นนะครับจะปวดหัวภายหลัง เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาซ่อนเขาหมกอะไรมาบ้างเนาะ เพื่อนๆชอบถามในคอมเมนต์คือค่าประกันของรถนะครับ
อืม
ค่าประกันรถคันนี้ เอ่อราคาอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ทุนประกันอยู่ สามล้านนะ ก็ตามตามราคารถแหละครับ ราคารถถ้ายิ่งสูงค่าประกันก็ยิ่งสูงนะฮะ แต่คันนี้ไม่เคยเคลมเลยนะฮะ มีเคลมครั้งเดียวก็ เป็นรถเอ่อรถไฟฟ้าของของของการไฟฟ้า
อืม
ถอยมาชน <laughs> ฝากระโปรงยู่เลย เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู <laughs> แต่ก็ไม่ได้ชนหนักนะ สิ่งที่เปลี่ยนตอนนั้นก็คือเปลี่ยนทั้งฝากระโปรงเลยนะครับไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรก็คือ
ใช่ค่ะ
ฝากระโปรงยกมาใส่ปึ๊กเสร็จจบนะเรียบร้อย เพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้านล่างนะครับ วันนี้ 85garage และช่องขิงดีมีประโยชน์ไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปจนจบนะครับ ก็ มีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย